บรรยากาศงานคืนนี้นะครับผมยโสธร เวทีก็ เรียบร้อยแล้วครับผมรอจะ สวยงามเลย 90% แล้วนะครับ เวที ทีมงานนักดนตรี อาจารย์บิว โอ้หล่อแท้ว่าอาจารย์บิวนี่ไหม
ขออนุญาตนะครับผม
<laughs> ร้านค้าร้านขายด้านในพี่น้องก็มีอยู่ประมาณ4ร้านนะครับผมข้างในนะครับผม ถ้าข้างนอกไม่มีหยังเลยข้างนอกไม่ได้ขายหยังเลย ถ้าหิวข้าวเรียนตาถึงรออยู่เมื่อกี้ <laughs> ทีมจอก็ติดตั้งแล้วนะ เป็นงานเก็บบัตรนะผมพี่น้อง คิดว่าน่าจะประมาณ100 กว่าบาทพี่น้องบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมต้องเข้าไปเบิ่งหน้างาน ก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นนำนะครับ การดนตรีก็เตรียมความพร้อมแล้ว การเล่นอยู่สนามโรงเรียนเลยนะครับพี่น้องสนามโรงเรียนกว้างขวางมากเลยจอดรถสะดวกนะครับผมด้านหลังก็ผู้ใดมาเที่ยวนี่ก็ หาหม้องจอดยากอยู่ ข้างนอกจอดหมู่บ้านเพิ่นละพี่น้องทางเข้าประตูเพิ่น คนเลยก็เร่งมือแล้วนะครับผมเล่นประมาณ2 ทุ่มพี่น้องครับผม2 ทุ่มถึงตี 1ประมาณนั้นนะครับพี่น้องรอติดตามใน ไลฟ์สดกลุ่มปิด รอบที่51นะครับผม บรรยากาศ หน้าที่ไปหน้าที่มันแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ทีมจอนะครับผมด้านหลังก็นี่ครับพี่น้อง ทีมชุดทีมขน เริ่มออกมาแล้ว ประมาณนี้ครับ แต่งหน้าเองเลยวะ เอ้ยแต่งหน้าเองเลยวะ
บัวครับ ป้าอูไว้พอด
<laughs>
เออเอาบอกอันนั้นแน่แสงทองฟินแลนด์
สองตาแก้ม โอ้ยบล็อกอีกที นักดนตรีลงมาเสริมสวยแล้วพี่น้อง
บอกเต้นน่ะนะ
เสริมสวย <laughs> เอาก็ว่าบล็อกแสงทองฟินแลนด์ ฮะ คุณว่าบล็อกแสงทองฟินแลนด์เนี่ยบางอย่าง
บ่ช่วงเที่ยงมันขยายเต็มเวทีนะเพราะว่าเต็นมันบ่เต็มเวทีเทื่อ
บรรยากาศด้านหลังเวทีพี่น้องแต่งหน้าแต่งตา โอ้ย
ขยายออกให้มันกว้าง
ผมก็ บ่ทันได้ดีปานใดเลยพี่น้องเอ้ยไข้อะ
เออบล็อกแรกเอาบล็อกแรกออกมาอยู่ใส
นอนดึกซุมื้อบัดนี้ไข้ก็เลยบ่ส่วงเป็นครับ มื้ออื่นก็อยู่มุกดาหารได้พักวันที่24พี่น้องรอเบิ่งรอติดตามแล้วกันวันนี้บรรยากาศหลังเวทีเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่ได้ขึ้นแล้วมันเข่าอันนี้เลย
จะให้เบิ่งไปเรื่อยๆจนได้คลิปหนึ่งนะครับผมลงมื้ออื่นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันเข่าเพลงเร็วเลยอยู่ใส
พายุล้วนๆพี่น้องเอ้ย พายุเลยนะครับ ตาย จะได้ล้ำมาทีมงานเรา
จะได้ล่ำมาค่ะใครอยู่พันนี่คืนหนานะโม
ไป
ใครมัน
ขึ้นหน้าหนากับประธานแล้ว
ใครมันคืน
แมน ยังอยู่ครับอ่ะ เบิ่งพี่น้องแห้งครับ
พี่แพรบอกว่าให้วิ่งไปบนรถบัส
ยังแห้งเลยพี่น้องแห้งคักเลย แห้งคักแห้งเลยว่ะ แบบบึ้มมาทีเดียวเลยว่ะบ่ทันเลยว่ะ เอาบ่ทันเลยนะเบิ่งมันนั่งตีตั้งของตั้งกันเต้นกับบ่ทันพี่น้องครับ
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งจ่าย
บึ้มทีเดียวเลย
ว่าได้แต่งหนาอยู่ใจค่าโตไปแล้ว
บรรยากาศพี่น้องโอ้แห้งครับ
อ้างทันจ่ายค่าตัวนะคะ
โอ้ฝนผามากครับตอนนี้เปียกหมดเลยนี่ สุดยอดสุดยอด
พ่อกัน พ่อกันเนาะ โอ้ อันนี้คือทีมงานเขานะครับผมหามาลีมาซ่องก็แทบอีก
มาหล่อมาเว้ยมาดีโอ้
เต้นกับกลางมาทัน มาหล่อมาลี่อยู่ดิ โอ้แห้งหักเลยพี่น้องแห้งหักเลย โอ้ พายุเข้าหนักเลย จะได้เหรียญว่าพี่น้องเอ้ย ค่าบัตร120 บาทพี่น้องครับ ค่าบัตร120 บาท อยู่ไผอยู่มันล่ะพี่น้อง <laughs> หาบางส่วนไผส่วนมันล่ะพี่น้องเอ้ย รถกับทันแล้ว
พยาบาล ใครคือลูกฉัน ใครคือลูก
ตกใจหมด
ไปในห้องปะมันหนาวปะ
ยังก็ <laughs> ยัง เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปมันแล้วก่อนเนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายในห้องก็ได้
เออไปจะพารวยลายดอกมือเนี่ย
ไปถ่ายคลิป
เออ เฮ้ยลี่
ลงสักรายงาน
เป็นไงครับผม
โอ้ยเปียกแล้วพี่น้อง
เก็บของมาทันเนาะ
เก็บของมาท่าน
บึ้มมาเลยว่ะพี่น้องล้ม
บึ้มทีเดียว
รถสวดมาทีเดียวมาเลยมาพร้อมฝนเลยพี่น้อง
ล่ มแบบ แห้งมาก ลมแรงมากๆ
การดนตรีนะครับผมคือสำคัญที่สุดคือหัวใจคือนักดนตรีนะครับผม
เปียกเลยครับ
ตั้งเต้นกับบ่ทันนะครับตั้งเต้นกับ
กองขาหน่อยเปียกครับจ๊ะ
บ่อยู่เปียกบ่ไหนเจ้าเนี่ย
เปียกอยู่ครับเปียกแล้วเพราะเป็นมาหน่อยต้องน้ำครับผม
เปียกแล้ว <laughs> อันนี้แม่คิงเก็บมาแล้วนะผมเก็บของมาแล้วของแม่คิงนะครับ
เกือบประทันเนาะ
เออโอ้ยมันประทันเหลียวเนาะบึ้มมากับปวดก็ไม่ได้ตั้งรักเลยไหมครับ บรรยากาศเก็บบรรยากาศล้วนๆเลยครับผมแต่สงสารจะมือกล้องนี่แหละกล้อง
มือกล้อง
เอาทิ้งเลยนะว่ากล้องอ่ะ
กระทิงแรงเทิงครับเอาผ้าคลุม
<laughs> อุ้มไป
โอ้ยสงสารลูกชาย
อดเอา
เปียกฝนตกน้องเอ้ย
ก็ได้
ฝนตกแล้ว
โอ้โห
ที่ได้เรียนบ่บุ
<laughs> โอ้แห้งคักนี่พี่น้องแห้งคักแห้งคักเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในเบื้องเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศล่าสุดพี่น้องครับ รถแม่ค้าแม่ขายกลับเบิดแล้ว ผมคิดว่าน่าจะได้ยกเลิกนะครับผมเพราะว่า ฝนบ่หยุดเลยแต่ว่าคอยก็เก่าคอยก็เก่าแต่มันบ่หยุดนะพี่น้องมันคือเล่นบ่ได้หนึ่งก็เสี่ยงตรงที่ว่าคนจะไม่เข้ารับชมพี่น้องเสี่ยงขาดทุนเยอะนะครับผมสำหรับคนจัดเด้ รถแม่ค้าแม่ขายเริ่มทยอยกลับแล้วครับ น่าจะยกเลิกนะครับผมพี่น้อง น่าจะเห็นเพิ่นเว้ากันเนาะรอติดตามแล้วกัน ยกเลิกกะทันหันหรือเปล่านะครับผม ได้ยินทีมสังกะสี นะครับ ทีมสังกะสี นั่งโซเลกันอยู่พี่น้อง
เจ้าของเดียวกัน
นั่งโซเลกันอยู่ตรงนี้
เจ้าของเดียวกัน
น่าจะได้ยกเลิก โอ้เปียกมาแล้ว ยกเลิกแน่นอนใช่ไหมคิดว่า
ยังว่าครับ
แม่ค้าแม่ขายกลับหมดแล้วเห็นแต่ ทีมสังกะสีเพิ่นอยู่หันพี่น้อง ทีมสังกะสีเพิ่นอยู่หันเพิ่นบอกว่าคนจัดวันนี้ เป็นคนจัดเดียวกันกับที่อยู่อะไรนะดงหลวง
ครับ
มุกดาหารนะครับพี่น้องครับ ก็คิดว่าจะย้ายเลื่อนเป็นเลื่อนนะครับผมคิดว่าเด้เห็นแต่เพิ่นมาคุยอยู่นี่แต่ผมแจ้งกับบอร์ดหรือเปล่าบ่ฮู้นะครับพี่น้องครับ รอดูแล้วกันรอดูแล้วกันว่าจะได้ยกเลิกบ่ ทีมงานเขาฟังนี่เปิดเพลงพี่น้อง ผมก็เลยว่ายางมาฮะฟังนี่เปิดเพลงนะครับผม
กำนันว่าย่านเสียหน้าก็ย่านว่าฝนตกแล้วมาเล่น
แต่งหน้าก็แต่งอยู่น้ำผมเนี่ยเมาอยู่พี่น้อง
คนบ่มาคนมาบ่หลาย
ไว้เปิดเพลงแล้วถอยก่อน
แล้วสิมา เพราะว่า
<laughs> ถอยก่อน นะครับ เราถามความรู้สึกอาจารย์บิ้วนะครับผม ยกเลิกแค่มันมาบัดเนี่ย
ของแท้ล่ะผมว่า
เนาะ
ได้กับเงียบเบิด
ราคาไม่ขายกลับเบิดเหรอ
แม่ค้ากลับเบิดล่ะ
เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ครับผมครับ
แต่ว่าที่นี่ยกเลิกแน่นอนก็ค่อยว่า
แน่นอน
คิดว่าเด้
ฝนบ่ทันเซาเนาะครับ
เอา ผลตั้งแต่แห้งบุ่มมากับเซาเลยเด้
คือมานั่งเหงาอยู่ผู้เดียวเถอะรู้
ครับแม่น
<laughs> ไม่เก่งเข้าห้องน้ำนะครับ เข้าห้องน้ำพี่น้อง ยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแมนมอนไม่คิง เล่นพรุ่งนี้
เล่นพรุ่งนี้เวลาเดิมที่เดิม
เวลาเดิมที่เดิมนะครับผมพรุ่งนี้เวลาเดิมที่เดิมนะครับผม
แต่ว่าถ้าเวลาเดิมที่เดิมถ้าฝนมาแบบเก่าก็คือฝ่ายจัดเพิ่นก็ว่า ก็อาจสิแบบเลิกยกเลิกพรุ่งนี้สินะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คือยังเล่นอยู่แต่ว่าเล่นเวลาเดิมที่เดิมตรงนี้
อ๋อแต่ต้องดูพยากรณ์อากาศก่อน
แต่ต้องดูพยากรณ์ถ้าฝนมาอีกก็คือ ตามเหตุการณ์
ยกเลิกไปเลย
ตามเหตุการณ์แต่ว่าตอนนี้คือทีมงานก็คือเก็บของกลับบ้านพี่น้อง
<laughs> น่าจะยกเลิกเลยเนาะ มานะครับผม เก็บของกลับบ้านหมดเลยนะครับผมพี่น้อง แต่งหน้าฟรีนะครับ <laughs> แยกย้ายกันแล้วนะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวขอบคุณพี่หนิงธินกรก่อนขอบคุณพี่หนิงธินกรนะคะให้ค่าน้ำชา500
ให้
บาท
<laughs> จากบอสบิ๊กไห่มาไห่ต่อเลยนะครับพี่น้อง
แม่นบอ
ซื้อเครื่องสำอางซอยกันพี่น้องเพราะว่าแม่คิงก็ดูแลอยู่นะครับตอนนี้
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่คิงก็ดูแลอยู่นะครับ <laughs> เนอะแต่งหน้าทำไมเนอะ เอาแยกย้าย
เดี๋ยว
พี่แน็กกา
กลับบ้าน
ไปฉาบหน้ามาจนเสร็จ
เต็มมากค่ะเหลือแค่ แม่ดูหน้าสิ
สวัสดีครับ
แม่ก็แต่งหน้าเต็มแล้วแค่นั่งอยู่กับน้ำตา
ยกเลิกแล้วเรียบร้อยนะครับผม พี่น้องครับผมเจอกัน บ้านนะครับ
รองเท้า
ถึงบ้านแล้วครับพี่น้องฝนยังตกอยู่เลยนะครับณตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะครับ <laughs> ขนของ แต่งหน้าแต่งตาขนของกลับบ้าน เมื่อฝนยังตกอยู่เลยนะครับพี่น้องครับ <coughs> ถึงบ้านหมดแล้วนะครับ ถึงบ้านกันหมดทุกคนแล้วนะครับ เก็บของกันนะพี่น้องหมดเลย โอ้ เก็บของเข้าห้องนะครับ โอ้ ส่งท้ายคลิปนี้แล้วโอ้แม่ รอตำตีน ส่งท้ายคลิปนี้ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ